สวัสดีพี่น้อง สวัสดีป้ากฐิน มาพาลงทงมื้อนี้พี่น้อง ลงทงหาเก็บผักร่วมคือเก่าได้ผักหยังก็เก็บเนาะ อันนี้คือคือผักกระกฐินฝรั่งนี่นี่พี่น้องนี่ นี่ อู้ยเขาเจ้าตัดขึ้นใหม่นะงามคักงามแน่เอ้ยเนาะ หาเก็บผักคือเก่าพี่น้องผักหยังกินได้ก็เก็บ นี่ นี่คือผักกฐินฝรั่งเด้อพี่น้องนี่ ที่เป็นดอกเป็นพั่วเป็นพวงหันที่เป็นย่อยย่ำยางลงมาหันยาเจ็บเด้อพี่น้องเว้าอีกก่อนเด้อเพราะว่าเขาก็เคยลงหลายคลิปแล้วล่ะเนาะ เป็นดอกย่อยย่ำยางหันกินกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันสะสมพิษ อืมมันสะสมพิษนะพี่น้อง กินได้แต่มันสะสมพิษ <laughs> แต่ผู้ใดบ่ย่านก็บ่เป็นหยังนี่ขันจังซี่กินได้นี่พี่น้องจ้านี่นี่เห็นบ่นี่ ถ้าดอกมันอยู่ลักษณะนี้นะกินได้นี่กฐินฝรั่งนี่เพิ่นสิเป็นจังซี่พี่น้องของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะนี่ นี่คือกฐินฝรั่งหรือเขาเจ้าสิกินเขาเจ้าสิเอิ้นถั่วลันเตาปลาหยังสินะถั่วถั่วคือถั่วลันเตาเขาเจ้าสิเอิ้นลางคนเนาะเอิ้นบ่คือกันพี่น้องผักน่ะเนาะ อืม เพิ่นสิเอิ้นบ่คือกัน มันกินออกคล้ายๆถั่วนะพี่น้องนี่นะ ออกคล้ายๆถั่ว กินแซ่บตัวกินกระปอกกระป่นตำตอกตำส้มอืม เนี่ยที่ที่เป็นดอกก็จะกินได้นี่พี่น้องนี่ มื้อนี้ยายแม่ก็มาเก็บอีกนี่ นี่ กินได้แต่เป็นดอกก็สิคันเป็นพวงเป็นพวงลงมาหั่นนะ บ่ต้องเก็บกินพี่น้อง อืมแต่ว่าเป็นพวงเป็นพวงก็แล้วแต่ไผสิกินเนาะเขาก็เห็นอยู่บางช่องเขาเจ้าก็เก็บไปกินก็สร้างเนาะก็สร้างพระเจ้าเนาะ อืมตำราไผตำรามันบ่ว่ากัน แต่ว่าสำหรับยายแม่หันบ่กินพี่น้องจะกินแบบนี้เลยนี่ นี่คือของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะนี่ นี่ นะ งามงามพี่น้อง มันอ่อนอยู่นี่ ไปผัดแห้งแซ่บเด้อพี่น้องนี่เอาแต่ยอดยอดเพิ่นผัด นี่มันหัวแต่สิขึ้น นี่คือ กฐินฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเก็บกินเลยนี่อันนี้มันขึ้นใหม่ที่ที่จริงมันเบิดยามแล้วเหรอพี่น้องเอาอีกก่อน นี่เพิ่นขึ้นใหม่ เขาเจ้าตัดนั้นเป็นทุ่งนานะพี่น้องนี่ เป็นทุ่งนา เขาเจ้าตัดหญ้าทุ่งนา กลุ่มทางหลวงเขาเจ้าตัดเนาะ แล้วพอทีมันก็ขึ้นใหม่สินะพี่น้องนี่ นี่ ขอเก็บเอาหลายๆก่อนขอได้ย่างมาไก่แล้ว อืม จะเรียกเอาอยู่บ้าน ก็จะตัดอันนั้นเพิ่นออกนี่ตัดอันแก่ๆเพิ่นออกเขาก็เอาอันอ่อนๆเพิ่น นี่ นี่กฐินฝรั่งสังเกตง่ายๆโลดพี่น้องดอกคนนี้ เว้าอีกก่อนเนาะอย่าฟ้าวรำคาญเด้อพี่น้องนี่ ตัวนี้กินเนี่ยมีประโยชน์คือกันตัวนี้นี่มีประโยชน์ เป็นกฐินฝรั่งเห็นบ่ดอกคนนี้นี่ เป็นพวงเป็นพวงย่อยยับยางยาวๆที่พอลงไปหันยาไปกินได้พี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิกินเนาะเว้าอีกก่อน เว้าหลายไปสิรำคาญเนาะ นี่เอาความรู้มาสู่ฟังพี่น้องจ้า มันกินกินได้อยู่หั่นล่ะแต่มันสมสะสมพิษพี่น้องอันนั้นน่ะ ตัวนี้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่นี่คือกระถินฝรั่ง อืม อืม หลายโพดพี่น้อง เนาะอ่อนอยู่โอ้ยบ่จะค้ำสิเก็บ หลายหลาย ตำซอกตำส้มลางมื้อตำส้มก็บ่มีผักกิน อืม ไปกินสดมันแซ่บพี่น้องคือจั่งเรากินบักถั่วนี่เนาะ หาเบิ่งหม้องใหม่อีก งาม เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยก่อน แล้วก็สิพาไปหาแมวใหม่พี่น้องเนาะโอ้ยงามคักเนาะ นี่แต่กระถิน ซ้อนเหล้าโลด มันถึกแดดให้งาม งามคักงามแน่แม่นเบิดพี่น้องมีแต่ปลากระถินพุ่นน่ะ เหล้าเลย เบิดจังมาเก็บเอาใหม่บ่อึดบ่อยากดอกมีแต่ปลากระถิน อ้าผักชีล้อมเก็บเอาผักชีล้อมกันพี่น้อง อ่อนๆ โอ้ เจาะลงกับแม่นอันอันนั้นเลยเนาะแม่นอันอิหยังก่อ ตำแยฝรั่ง อันอ่อนๆเพิ่นน่ะนะ แต่อันแก่เราก็บ่เอาเนาะพี่น้อง มันขึ้นใหม่ ไก่หวยพี่น้องมันหยังดอกไก่หวย เขาเจ้าตัดแล้วมันก็เลยขึ้นใหม่ ไปใส่อันนั้นใส่ยำเฮ็ดซอกเฮ็ดซุปนะ ใส่ยำเฮ็ดซอกเฮ็ดซุปฝรั่งไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนๆ อ่อนๆเพิ่น ธรรมดาบ่แม่นนาเพิ่นเดะนี่พี่น้องแต่เพิ่นเขาเจ้าตัดเนาะ มันข้างหอกข้างห้วยจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยขึ้น เก็บเก็บไปเห็นก็เก็บพี่น้อง มันเป็นมีประโยชน์เด้ หอม หอมหอม ถ้ามันแก่เราก็เอาไปกินสุกพี่น้องค่ะมันอ่อนๆนะเราก็เอากินสดได้จ้ะ หลาย มันแก่แน่แล้วเนาะใบแก่ๆก็กินได้อยู่แต่ว่าหำบ่ได้แก่หลายเพราะใบใบเป็นคราบนี่พี่น้องนี่ นี่ เฮาก็ไปกินได้คันแก่แล้วเฮาก็เฮ็ดสุกเอานี่นะ อืม อืม คืองามแท้ เก็บเอาก่อน อืม ฟันสิงโตพี่น้อง งามเนาะ ถึกแดด ฟันสิงโต งามครับ ก่อนี่งาม บ่ค่อยมีแล้วมันแก่แล้วบ่อีหลีแต่ก็บ่เห็น ไปแกงอ้อม ขี้เหล็กนี่พี่น้องขมนี่นะอำลำ เก็บไปมันได้พอแกงก่อน มันตัดมันขึ้น ฟันสิงโต แกง แกงใส่ไก่ใส่กระดูกไก่แซ่บเลยพี่น้องใส่เนื้อหมกเนื้อหมูจังซี่เนาะ ก่อน หากินผักผักปอกผักป่าไปซั่นละพี่น้องเอ้ย ยายแม่ ป่ามีประโยชน์บ่ต้องกินบ่ต้องคิดปลอดสาร ก่อนนี่เนี่ย บอกก็เว้านะพี่น้องมันมันบ่ค่อยมีแล้วเด้ผักอันนี้เพราะมันแก่เบิดแล้ว ขึ้นใหม่ปีหน้าอันนี้เขาเจ้าตัดเว้าเนาะ มันอยู่ข้างห้วยมันละงามอันนี้เพิ่นตัดพี่น้อง มันก็เลยขึ้นนี่ นี่มันอยู่ข้างห้วยจังซี่นี่พี่น้องจ๋านะ ไปฟังมันก็แม่นห้วยจังซี่นะเพิ่นเย็น เพิ่นก็เลยขึ้นเลยพี่น้องเพิ่นตัดเนาะขึ้นทุกแนวผักแหม อืม ก็สิเก็บเอา มันได้ พอออมพอแกงก่อน ผักตัวนี้กินได้นี่พี่น้องขึ้นอ่อนๆสิกินใบเพิ่น ถ้าเป็นดอกเราสิบ่เก็บ ข่อยก็คิดบ่พอซื้อมันผักมันหลายเนาะมื้อหน้าข่อยสิถือตำรามากางสู่เบิ่งพี่น้อง อืม อืมกินได้ เฮ็ดดอกเฮ็ดซุปสับสับสับใส่เลยนี่พี่น้องนี่นี่ มันสิออกขมๆนิดๆนี่ ขมน้อยๆรสชาติของเพิ่นนะ ดอกเพิ่นสิเป็นสีชมพูอ่อนๆนะข้อยเคยลงหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องนี่ นี่ แต่เฮากินพอประมาณเด้อพี่น้องผู้บ่เคยกินเนาะนี่กินได้จ้ะ ย่างหาเอาเพิ่นยังได้เปิดกล้อง แม่นบ่ก่อนบ่แม่น โอ้แดดแดดพี่น้องแดดคักแดดเนี่ย งกไปงกมา เด้อพี่น้องมาเก็บ ผักน้ำยายแม่ไปแกง แทนขี้เหล็กขี้เหล็กเบิดแล้วเอามาจากเมืองไทย เก็บทุกผักที่กินได้ เก็บให้มันได้พอแกงพอออมกันพี่น้องเราจะไปหาแนวใหม่ นี่ อยากได้หากเพิ่นบ่ได้เอาบ่มีแนวกลพี่น้อง คนได้หากแฮ่งดีหลายจริงๆตัวนี่ประโยชน์มากมายหากเพิ่นนี่รากเพิ่นนะ หากเพิ่นรากเพิ่นนะพี่น้อง ผักงามปานนี้เห็นอดใจบ่ได้ เก็บอย่างเดียว ขึ้นใหม่โอ้ยงามคักพี่น้อง ตะอ่อนซ้อน งามโพดงามโพย <laughs> อดซ่อนเห็นเลยลาวเอาลาวเอา จะพักกินได้ทั้งนั้นเลย ตอนนี้เมดินชุดนี่ ลังหม่องเพิ่นออกดอกก็ตัว กินใบอ่อนจังซี่พี่น้องนี่ เฮ็ดใส่กอกใส่แกงตัดใส่ เก็บทุกแนวผักที่กินได้ต้องกินใบอ่อนเด้อพี่น้องเมดินชุดนี่ เพิ่นสิมีดอกเพิ่นขึ้นลังหม่องขึ้นดอกแล้ว อันนี้เพิ่นอ่อน ถ้าเจ้าตัดยังบ่ขึ้นเที่ยดอกต้องไปพูนใกล้ห้วย บ่เพิ่นขึ้นเพิ่นสิเป็นดอกละ ไปมันสับสับสับใส่แกงใส่แกงใส่อ้อมมันสินะพี่น้อง ดอกมันเขาเจ้าจะเอาไปประดับเครื่องดื่มตัวพวกคอกดอกค็อกเทลสิ ไปประดับแก้วเครื่องดื่ม <laughs> พอละหาแนวมาอีก มันจะพักกินได้พี่น้อง เมดินชูด กินได้ พุ่มนี่คืองามแต่นี่ ก่อนเขาสิแกงก็ต้มน้ำลวกถิ่มซะก่อนพี่น้องลวกถิ่มจากไอ้น้ำนึงแล้วเขาจะเอามาแกงนี่นะ ผักนี่ ลวกน้ำถิ่มจากน้ำนึงเนาะ เอามาแกงมาที่นี่ งามโพด ก่อนนี่งามคักบ่พี่น้อง งามโพดงามโพดเนาะ อืม อืมเล่าเลย อดซ้อนงามเห็นแล้วก็เล่าเอาเล่าเอา มันเอ็น ฟันสิงโตหลายได้มือนี่ เฮ็ดแกง เฮ็ดขี้เหล็กพี่น้อง ยุบลงก็บ่ได้หลายดอกนี่น้อย ผักป่าสมุนไพรอืม โอ้ฮ้อนคักละบัดนี้ อืมโอ้นี่ อืม อืม เอาอย่างเดียว เด้อพี่น้องยายเม่พามาลาวผัก ข้างทาง หุ่นทุ่งนา แดดคักแดดเนี่ยอุ้ย แดดโพดแดดโพ หุ่นสิพาเลาะลงไปทั้งหุ่นละบัดนี้พุ่น ปลาคัดละเบิงใบนี่พี่น้องจ้า ถ้าอ่อนซ่อนบ่ ปลาดงามคักเนาะ โอ้ งาม ลงย่างไว้เบิ่งพุ่นจักหน่อยก็พอละ แดดโพดแดดโพ มีผักหูแมวพี่น้องเอาก่อน แกงใส่กันก็ได้เด้ บ่เป็นหยังนี่พี่น้องนี่ หูแมวนี่ พอแล้วล่ะคือสิได้หลายแล้วผักอันนั้นก็สิพอแล้วพอแล้วพี่น้อง ได้แกงนึงแล้ว อันนี้ผักหูแมวนี่ ผักฟันสิงโตได้หลายแล้วไหม ย่างมันผักหูแมวปะที่นี่คุณ เก็บสุผักสิกินได้เก็บผักร่วมมือเก่าพี่น้องยายแม่ ก่อนนี้งามคัก แมวอวบ แกงใส่กัน เก็บผักหูแมวกันพี่น้อง อีกชนิดหนึ่งดินี่ นี่ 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 ตัวมันจะเป็นจังซี่ เอาไปเฮ็ดสะดอกสลัดก็ได้นี่อ่อนๆนี่พี่น้องนี่ใบเพิ่นนี่เด้ นี่ อีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้อง นี่ ไปลวก อ่อนๆอยู่เนาะ ลาวเลย นี่ นี่ดอกเพิ่นนี่ ผักหูแมวมีหลายสายพันธุ์เด้อพี่น้อง <laughs> ข้อยเอิ้นเพิ่นหูแมวเพิ่นก็มีชื่อภาษาเยอรมันอยู่ดอกจ้ะ แต่เอิ้นมันง่ายๆเนาะมันหูแมวก็จะพาเอิ้นหูแมวก็เลยหูแมวนำเพิ่นนี่พี่น้อง <laughs> ไปลวก นี่นี่ใบเพิ่นนะ ขมนี่หน่อยพี่น้องขมอำลำ อ่อนๆอยู่นี่ อ่อนอยู่ ตัดอันแก่ๆเพิ่นออกเนาะ นี่